สวัสดีค่ะนิน่านะคะ ตอนนี้นี่นะก็อยู่ที่บ้านของนิน่าเองค่ะ แต่ว่าเป็นบ้านที่ renovate นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้างในเฟอร์นิเจอร์ยังไม่เรียบร้อย ยังไม่มีอะไรเรียบร้อยเลยค่ะ แต่ว่ามีอยู่ห้องนึงนะคะ ที่ต้องบอกว่าพร้อมแล้ว แล้วก็โหนี่นะตั้งใจทำห้องนี้มากๆเฟอร์นิเจอร์พร้อมก่อนห้องอื่นเลย เดี๋ยวนี่นะพาไปดูว่าห้องนี้อยู่ที่ไหน เดี๋ยวขึ้นไปกันค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็อยู่หน้าห้องที่เนี่ยบอกว่าพร้อมที่สุดแล้ว เดี๋ยวเข้ามาดูกันค่ะ ห้องนอนนี้นะเอง ต้องบอกก่อนนะคะว่านี่นาทำงานเยอะมากค่ะ บางทีเราก็ต้องเอาเวลาไปดูแลลูกๆ ไปเล่นกับลูกๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีการพักผ่อนที่มีคุณภาพที่ดีค่ะ แต่ว่าเราก็นอนที่นอนเดิมมาเป็น 10 ปีเนาะ พอจะไปเลือกซื้ออีกทีเนี่ยงานใหญ่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าไม่รู้จะเริ่มตรงไหน โชคดีไปที่ Bedgear ค่ะ เขามี Pillow and Mattress Fitting ซึ่งเขาจะถามเราเลยว่าน้ำหนักส่วนสูงไลฟ์สไตล์ความชอบของเราเป็นแบบไหน จนเป็นที่มาของ Bedgear S5 Performance Mattress ตัวนี้แหละค่ะ มาเริ่มจากผ้าก่อนเลยค่ะ เป็นผ้า Vertex นะคะ เป็นผ้าเฉพาะของ Bedgear เขาบอกว่าผ้าตัวนี้เวลาเรานอนไปเนี่ยช่วยลดอุณหภูมิให้น้อยกว่าอุณหภูมิห้องถึง 2 องศา แล้วมันนุ่มเย็นมาก คือนอนแล้วแบบไม่อยากลุกเลย ชอบมากเรื่องของการนอนนี่นะมีปัญหาตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าอย่างเวลาเราไปต่างจังหวัดต่างประเทศที่นอนท่านนุ่มไปแข็งไปปวดหลังตลอดเวลา ที่นอนของ Bedgear ตัวนี้นะคะ ด้านในเขามี Ventilated React Plus ค่ะ ซึ่งก็เหมาะกับสรีระของคนที่ชอบนอนในรูปแบบต่างๆกันไป อย่างนี้นะชอบนอนตะแคงใช่ไหมคะ ก็ตอนไปลองนอนเนี่ยเขาก็เลยแนะนำตัว S5 ที่เหมาะกับคนนอนตะแคงมา เขาก็จะช่วย support สรีระของเรานะคะ ให้แนวกระดูกสันหลังของเราเนี่ยเป็นแนวที่ถูกต้องทำให้ไม่ปวดหลังนั่นเองค่ะ และมาดูที่แผงระบายอากาศ AirX ตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่าเขาช่วยระบายให้อากาศเนี่ยถ่ายเทค่ะทำให้เวลานอนหลายๆคนที่มีปัญหาแบบเหงื่อออกบริเวณหลังหรือว่าร้อนเนี่ยตรงนี้ช่วยได้มากๆเลยทำให้ตื่นมาเนี่ย fresh สุดๆเลยค่ะ และนอกจากที่นอนขาดไม่ได้เลยก็คือหมอนนั่นเองค่ะ หมอนนะคะนี่นะก็นี่จัดของ Bedgear มาเลยนะคะ ในรุ่น Full Cuddle Curve ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขาบอกว่าเหมาะมากสำหรับคนนอนตะแคงอย่างนี้นะเพราะว่ามันมี curve ตรงนี้นะคะ ช่วยรองรับสรีระต้นคอของเราให้ทำให้ไม่ปวดคอนั่นเอง และลูกเล่นของหมอนนี่ไม่แพ้ที่นอนเลยค่ะ เพราะว่าเขามีผ้า AirX นะคะที่ช่วยเรื่องของการระบายอากาศนิ่มมากๆด้วย แล้วก็มี React ที่ช่วยสลายแรงกดทับนะคะ ที่สำคัญมากๆเขามี Air Vent นี่คือช่องระบายอากาศแบบนี้นะคะทำให้ลดความอับชื้นสะสม บอกเลยว่านี่น่ะเนี่ยนะเหมือนเด็กเลยเดินทางไปไหนไปที่ไหนต้องพกหมอนไปด้วย เพราะว่าสบายกว่าหมอนโรงแรมบางที่อีกติดมากค่ะ เรื่องของสุขภาพนะคะ การนอนเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราจะต้องดูแลค่ะ ถ้าเกิดเรานอนหลับพักผ่อนเพียงพอนะคะ ก็จะทำให้เรามีแรงไปทำงานไปสู้รบปรบมือกับสิ่งต่างๆ ที่เราต้องเจอในแต่ละวัน และแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดใครที่อยากได้ที่นอนฟินๆหมอนฟินๆแบบนี้นะอย่างนี้นะคะ ก็สามารถทักไปที่ Facebook Bedgear Thailand ได้เลยนะคะ ไปลองทำ Pillow and Mattress Fitting หรือว่าถ้าใกล้ Bedgear สาขาไหนก็สามารถเข้าไปพบกับ Bedgear Specialist ได้เลย รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ